สวัสดีครับ
I try to remember the world the way it used to be.
อืม สวัสดีครับ นี่คือรายการ อี จี ซี นะฮะ Exam Gamer Channel ยี่สิบ
So many different stories of defeat.
สามนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม
So many faces.
อืม เห็นหน้าอย่างนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเกมอะไรนะครับ Terminator นะฮะ Terminator Terminator เออ โอ้โห ยิงกันกระจายนะครับ เป็นเกมที่มันมากอีกหนึ่งเกมนะฮะ หลังจากมีซีรีส์คนเหล็กนะครับ เป็นซีรีส์แล้วก็เป็นหนังออกมาถึงสี่ภาค โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ ก็ไปตามดูกันเอานะครับ เพราะว่าเป็นหนังที่สุดยอดมาก ผมนี่แฟนพันธุ์แท้เลย สุดยอดจริง ยิงโป้ง ไม่ตาย เชี่ย บุกมาอีก เอช เค ยิง เอาพลาสมาการยิงซ้ำ นี่เราก็รับบทเป็นจอห์นคอนเนอร์นะครับ เป็นผู้นำการปฏิวัตินะฮะ การต่อต้านหุ่นยนต์นะครับ อืม น่าจะไม่ค่อยเหมือนคริสเตียนเบลสักเท่าไหร่นะฮะคนนี้ ล่วง
One thing remains constant. Whatever we try to do to stop the machines, it's never enough.
นี่ แค่ภาพนี้ก็สุดยอดแล้ว ดูซะก่อน ซ่อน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  อืม แกล้งตาย
We lose more often than we win, and people keep dying.
อืม อันนี้ก็คือฐานผลิตคนเหล็กนะ ฮะ
Remembering the way things were used to give me hope.
เป็น โรงงานผลิต หุ่นอีกโรงงานหนึ่งนะครับ
But the truth is,
จริงๆไม่ได้มีโรงงานเดียวนะทั้ง เรื่อง มีหลายโรงงานนะฮะ
I'm starting to lose.
นี่คือหนึ่งในหลายๆโรงงานนั้น อ้าว เอช เค มาอีกแล้ว หลับไปหลับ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  ปิ้ว เอช เค บินไปแล้ว โซยแม่ง เอาอีชีแถ แถ แถ วิ่ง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  โอเคนะฮะ แล้วกลับมาที่ตัวเรา นะครับหลังจากวิ่งหลบคอปเตอร์นะฮะ
You all right, Connor?
แล้วก็กลิ้งมาแถวนี้นะครับ ก็ใน chapter หนึ่งนะครับ แอล เอ สองพันสิบหก นะฮะ ในหนังคนเหล็กภาคสี่นะครับ จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ของ สองพันสิบหก เป็นช่วง สอง ปีนะครับ ก่อนหน้าที่ ก่อนหน้าที่จะถึง เอ่อ หนังในภาคสี่นะฮะ ซึ่ง
Okay, we need to move now.
ในตัว หนังนี่นะครับถือว่า
Let's go, let's go!
สุดยอดมากเลยนะฮะ วิ่งครับ เอช เค ยิงอยู่นะฮะ เอาหลบ เอช เค ซะ แล้วก็เคลื่อนตัวแบบนี้จะเร็วนะ ครับ
Follow me, Connor.
ซ่อนตัวไว้ อืม หลบ แล้วก็วิ่งแม่งเลย โอเคนะฮะ
All right, this way, let's go.
ซึ่งหนังนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผมนี่ติดตามทุกภาค แม่งโคตรมันเลยคนเหล็ก หนังบ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็มีตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็ไล่มาภาคสอง สร้างในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ สร้างเสร็จออกมาให้พร้อมชมกันนะฮะ แล้วก็ภาคสามนะครับ ปี สองพันสาม แล้วก็ภาคสี่นะครับ เพิ่งไม่นานมา เท่าไหร่นะฮะ
Guess they're calling.
ประมาณปีสองปีกว่านี้เองนะครับ
About time. We're getting slaughtered out there.
Sir, am I glad to see you? Command's ordering an evacuation, and I think that we...
Yeah, yeah, we know.
It won't take long to reach the hotel.
โอเค
Have you seen how many wasps and spiders are out there?
ซึ่งภาคแรกนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่อง
Just keep your heads down and stick to cover.
ประมาณว่าส่ง ทีแปดร้อย นะครับหุ่นยนต์รุ่นที
We'll be fine.
แปด ร้อย ย้อนเวลากลับมานะครับ
Boys ready? Let's do this!
เพื่อมาฆ่าแม่ของจอห์นคอนเนอร์นะครับ พอไม่มีแม่จอห์นคอนเนอร์เนี่ย จอห์นคอนเนอร์จะได้เกิดไม่ได้ พอเกิดไม่ได้ก็จะไม่มีผู้นำนำการปฏิวัติหุ่นยนต์นะฮะ โอ้ยอีที่ Aerostat อืม อันนี้ก็ Aerostat ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ปรากฏตัวในภาคสี่นะฮะ ที่ เอ่อ ชื่ออะไรนะนึกก่อน อืม คนที่เป็นหุ่นยนต์นะฮะ อายอายลวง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 คนที่ชื่อมา คัสนะครับ
Let's move.
ใช่ป่าวะ
Now.
เออ นั่นแหละฮะ ภาคสี่ที่เขาเป็นหุ่นยนต์ในร่างมนุษย์นะครับ เขาเอาไขควงนะฮะ ซ่อมรถยนต์เฟี้ยงใส่โป้งเจ๊งร่วงเลยฮะ Aerostat โอเค ในเกมนี้ก็จะเป็นการวิ่งให้ตลอดนะครับ มันก็ระวังหุ่นยนต์กันด้วยนะฮะ อ่ะ ปืน ปืนอาวุธในเกมนี้เห็นเป็นสีเขียวนะฮะ
Oh, no way we're getting through that
เก็บแม่ง
Then start looking for a way around it.
โอเค นะฮะ มันให้เราไปรวมตัวกันที่ จุดนู้นนะฮะ
flying trash compactor.
Get out of the street, boys!
โอเค
Now! Follow me!
โอเค let's go let's go let's go ตามเข้าไป
Connor, watch out for those aerostats.
ฮะ อีที่ Aerostat มาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาลูกซองยิง อืม ใช้ลูกซองยิงจะดีสุดนะฮะ เพราะว่า Aerostat แม่งแบบ แม่งโดนลูกซองนัดหนึ่งมันก็โดนจ่าๆนัดหนึ่งมันก็ร่วงอะฮะ เพราะนั้นจะประหยัดกระสุนได้ดีเลยทีเดียว ใช้ลูกซองยิง Aerostat เนี่ย ยิงไปเลย ตามไปจุดเขียวๆนั่น go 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 อ่า และเกมนี้ก็ไม่มีแผนที่นะครับ คุณต้องจำเอาในหัวอย่างเดียวนะฮะ โอเค อุ๊ย เชี่ย ถล่มอีกละ อืม เจ๊ง ไปเร็ว ผู้เขียวๆเนี่ย เฮ้ย อะไรมา
We gotta go! Move, move, move!
อะไรวะ อีเหี้ย ทีหกร้อย อู้ เฮ้ย ถอยเร็ว พวกมึงถอยก่อนดิ ถอยเร็ว โอ้ย เหี้ยล่วง ช่างหัวแม่งฮะ ตายนะฮะ สองคนนั้น เนื่องจากไม่ถอยนะครับ ทีหกร้อย เป็นหุ่นยนต์รุ่นก่อนหน้า ทีแปดร้อย นะครับ จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า แล้วก็จะมีปืนกลติดที่แขนนะฮะ อีกข้างนึงจะเป็นบอมนะฮะ เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็แล้วแต่นะฮะ อาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ ก็เป็นออปชั่นเสริมที่มันติดให้
Damn.
เฮ้ยเออ
Connor!
เพื่อน ว่าไง โรเจอร์ กับ เอ่อ กราดี้เป็นไง
Come on, let's keep moving. Let's get out of here before that thing reboots.
This way. Everyone's upstairs.
โอเค โอเค ไปชั้นสองนะฮะ ตามไป ตามไป ก็นะครับ แล้วหุ่นยนต์ในภาคนี้ก็จะมีหลากหลายนะฮะ ซึ่งถือว่าได้ ซึ่งถือว่าสนุกมากนะครับ ในการได้เจอหุ่นยนต์ใน
Well, I'll be.
หลาย ๆอย่าง และใน เกมตัว
I was sure at sunrise y'all were dead.
อืม
Well, Peters, where are the choppers?
No choppers, buddy. Too hot here. We're gonna go by truck. You head south to where it's safer,
อือฮึไม่มีคอปเตอร์มารับนะครับ เราต้องขับรถออกไปนะ
and back from there.
ฮะ
All right, so where are the trucks?
เอ้ย เอาไอ้เชี่ย พอถามรถอยู่ไหนมาแล้ว ไม่ ไม่ใช่รถนะฮะ นี่ เอช เค มาถล่ม
Sounds like that H K rebooted. What's the plan, Coach?
เอช เค Reboot แล้วนะฮะ
Wells, Rogers, take up positions near the windows with Peters and his men. Draw its fire and take out any aerostat supporting it. Blair, I want you and Connor to focus on shooting it down.
อัน นี้แบรนด์นะฮะ ผู้หญิงในภาคสี่ นะ ครับที่
You got any extra R P Gs lying around?
เครื่องขับเครื่องบินนะฮะ
Come on, John!
ในเกมตัวนี้ก็จะเป็นภาคก่อนภาคสี่ ก็จะทำให้เราเหมือนว่า
You heard the girl, Connor.
เข้าใจเนื้อเรื่อง
Grab an R P G and get to work.
ในภาคสี่
Come on!
มากขึ้นนะ ครับ
Lay down some cover! We got you covered.
เพราะว่า ภาคสี่เนื้อเรื่องมันอาจจะแบบมันกระโดดข้ามไหมฮะ
Take out that H K!
อย่างภาคสามเพิ่งปีสองพันสามเองภาคสี่แม่งโดดไป
Use that launcher, Connor!
โดดไปไหนอะ
Get ready, Wasps incoming!
โดดไปสองพันสิบแปด นู่น เดี๋ยวหาจังหวะยิง Aerostat มึงไอ้เหี้ย มันยังไม่เห็นผม
Watch yourself, Connor! Wasp! Nice hitting, Connor!
โป้ง ล่วง
Great job, John.
ไม่ล่วงอีก เราต้องยิงที่ปีกมันนะฮะ ที่ไอพ่นมันนะฮะ เอาเอาเอาไปแล้ว ไปแล้ว แดก เอาอีกนัด อีกนัด รีโหลดกัน
Hit it again!
เอ้ยเหี้ยไม่โดน
Aerostat incoming!
ล่วงซะ Aerostat มึง เออ reload reload อืม เฮ้ย ขัน ลำใหญ่ ลำใหญ่ นี่ไง
Great job, John.
มันยังไม่ล่วงเลยอ่ะ แม่ง ร้ายมาก แดกซะ โป้ง ยังไม่ล่วงอีก อีกสักนัดเป็นไงหนู ไปไหนวะ
Hold on, here it comes! It's gonna ram the building!
เฮ้ย
Hold
มันจะขับชนตึกนะฮะ
on!
เชย บุ้ม แผลเขาให้
Come on, move, move!
เจ๊งแล้วนะฮะ
Let's go, let's go, let's go! Connor, Blair, get across! Now, Connor!
โอเคเราต้องรีบไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะมี ที หกร้อยไล่หลังเรามาอะไรจำก็ได้ไหมครับ ตัวเมื่อกี้นะฮะ ที่มันยิงเพื่อนเราตายไปสองคนนะครับ ที หกร้อย ก็ตามมาละ นี่ อ้าว ไปอยู่ตรงนั้นทำไมเฮ้ย อย่าเพิ่งออกมานะ ซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน อย่าออกมานะเว้ย อ้าว ไอ้เหี้ยสแกนเจออีก ชิบหายแล้ว วิ่งเด้เฮ้ย อยู่ทำไม อ่ะ สแกนเจอกูอีก อ่ะ อ่ะ วิ่งเด้ อย่าไปยิงสู้มัน เอ้า ตายเลย มึงเจอทีหกร้อยสอยนะฮะ
Let's get out of here! Move, people!
อืม นี่ อือหือ มันจะโหดกับกูไปไหนเนี่ย เออ สวยอย่างเดียว นะฮะ แล้วในการตอนโหลดเกมภาคนี้สวยดีนะฮะ ดูเป็นการโหลดแบบ นะครับ มีหน้าหุ่นยนต์ใกล้ๆให้นะฮะ โอเค เราต้องรีบถอนกำลังจากที่นี่นะครับ
All right, let's roll.
Let's go let's go baby นะฮะ มันกันแหละ อื้อชุมมันต้องขับหนี เอช เค นะครับ อุ้ย พลาสมากันไล่ยิงมา
H K
โอ้โห ตึกถล่ม
incoming!
เอช เค มาแล้ว
Sharp, people. The H K is right on top of us.
ยิงไม่ให้ล่วง
Don't sweat it, darling. My boys are on it.
I ain't your darling.
Peters.
Armed, dangerous,
โอ้ยรถตู้
gorgeous. Woo! I love it.
มึง
Focus.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยถล่มกันแหลกลานอืมเฉียด
We got aerostats incoming!
มี aerostat ด้วยโอ้โหตัวกวนตัวกวนเกมเลยครับ aerostat ยิงแม่งก่อนเลย aerostat กระสุนไม่จำกัดนะครับบนรถนี่แต่ว่าต้องระวังปืนร้อนนะครับพอปืนร้อนแล้วจะยิงไม่ออกนะฮะต้องรอให้มันหายร้อนก่อนนะครับ no โอ้โหมันมันมัน
Just like shooting pheasants back on the range.
อ๋อโหยิง อ่ะอ่ะอ่ะโหลดโหลด เฮ้ยโอ้ย จะเป็นภาพ slow โชว์กูอีก ไปไหนเนี่ยอ่าโอ้โหนั่นไง ล่วงไปซะ โอเคเคลียร์ success แล้ว mission success เคลียร์แล้วเพื่อนโล่งแล้วทางนี้ สบายใจได้ไม่มีตัวอะไรแล้ว อ่านะฮะ
Come on, learn to shoot, people. One more close call like that, and I'll need to change my shorts, all right?
เอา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  เอช เค บินตามเข้ามานะฮะสามสี่ลำ อื ม
Yo, look who's back.
โอ้มี H ไม่ใช่ เอช เค ลำใหญ่ลำนึงเออและ Aerostat เต็มไปหมดเลยยิงมาเร็ว เราต้องยิงที่เอ่อท่อไอพ่นด้านข้างมันนะครับ แม่ง อ้ายเอาอีกทีติดติดอื้อแถซะมึงดีมาก จับอีกจับอีกโอ้ เน่าแล้วนะฮะ เจ๊งมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ โหมันมีไฟฉายด้วยอะมีเลเซอร์ตัวจับเห็นไหมฮะด้านหลังปืนพลาสมากันมัน มันจะมีไฟฉายนะฮะ เรายิงยิงเลเซอร์ตัวจับมันก่อน ทำลายเครื่องตรวจจับมันซะ โอ้ no เออเจ๊งแล้วเครื่องตรวจจับเจ๊งแล้ว นี่อะมึงยิงไปยิงไปอัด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  เจ๊งลำเอ้ยไปไหน โอ้โหมาดักหน้า ไอ้เหี้ยต้องเหินแล้วเหินแล้ว เสยเลยเสยเลยยา โป่งหมุนเออ โคตรเวอร์เลยอื้อแต่กูไม่ตายนะครับเพราะเป็นจอห์นคอนเนอร์นั่นเองโอ้โหจอห์นคอนเนอร์จะมาตายอะไรไร้สาระงี้ได้ไง ทำลายพลาสมากันมันนะฮะยิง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  โอ้ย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  plasma gun นี่แบบแม่งตัวตัว ตัวป่วนเกมอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ โอ้ย เอ้ย บินไปไหนวะ ร่วงแล้ว เจ๋งพลาสมากันมึง ดับไปดีมาก เฮ้ย ทำไร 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 เอ้ย ทำไรนะเพื่อน อ้าว สวยเลยมึง หมุนเคว้งเสียบ เย่ร่วงแล้วนะฮะ เจ๋งมาก อืม สุดยอด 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 ทำลาย เอช เค ร่วงไปแล้วลำหนึ่งนะฮะ รีบกลับ ฐานกันดีกว่า
Is everyone okay?
ทุกคนโอเคไหมครับ
Yeah, we're good.
โอเค เจ๋งมากนะฮะ อ้าว เป็นที่อะไร ไฟไม่จ่ายได้ไม่ชาร์จสตาร์ทพังอีก
Come on.
เอ อ
Something's off, man. Something's off. I can feel it.
ตันไม่ติดอีก เอ้า เฮ้ย ทีหกร้อย อ้าวอือไอ้เหี้ยแม่งโหดมาก อือหือเปิดหลังคา ยิงซ้ำ ตายแล้วครับ คนในรถตู้ตายชัวร์ เออ ติดแล้ว ไปเร็ว ขับขับขับนี้ขับนี้เร็ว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  ไปเร็ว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 เร็ว ว้ายเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งขับรถเป็นด้วยอะนะฮะ ก็เหมือนคนเหล็กในภาคแรกๆนะครับ มันสามารถเรียนรู้การขับรถอะไรได้นะฮะ เออ ยิงไหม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 ยิงยิงยิงให้รถเจ๊งนะฮะ เพราะเราไม่สามารถทำลายตัว ที หกร้อยได้นะครับ ทำลายได้นะ แต่มันจะช้านะครับ ก็ยิงให้รถเจ๊ง อ่า เจ๊งไปแล้วดีมาก ยิง Aerostat ให้ร่วง เจ๋งมาก Aerostat ยิงร่วงไปแล้ว ไอ้เหี้ยยังมีมาเพิ่มอีกอะ โอ้โห Aerostat มันเป็นยานตรวจสอบนะครับ เอ่อ ยานสำรวจนะฮะ ของ Skynet นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ ว่ามันมาลบกันแบบนี้ได้ยังไงนะครับ โอเค โอ้ย ไปไหนเนี่ยโอ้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 ย รวมไปซะ อะไรกันนักหนาเนี่ย Aerostat ไอ้ยังมี ยังมีร่วงไปแล้วครับ Aerostat ดีมาก เอ้ย ยังมีอีก โอ้โห แม่งยังกับหนัง The Matrix เลยนะ ที่ว่า ในอู่ ยิงไอ้พวกปลาหมึกในอู่นะฮะ Sentinel ในอู่ อ่า ร่วงแล้วนะครับ Aerostat เจ๋งมาก โอเค ออกมาด้านนอกแล้วนะฮะ สว่างแล้วจ้า เช้าแล้ว อ้าว จอดทำไมอ่ะ เป็นอะไรอีก
All right, we can't go any further. Look, someone just uh, go down there and check and see if there's a way down from here.
อ้าวเฮีย ไปไม่ได้ละ ดูซิว่าเราสามารถลงไปด้านนั้นได้ไหมนะครับ
I'm on it.
โอเค ป๋าดำคนนี้ก็จะไปเช็คให้เรานะฮะ อืม ไป เช็คซิเร็ว
All right, everyone underground. Let's go, people.
สวยแล้วนะฮะ รถไปไม่ได้ต้องเดินตีนเปล่าแล้วนะครับ โอเค loading ไปนะฮะ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รู้สึกว่าจะจบ quest แรกกันแล้วมั้ง ใช่ปะ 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 อ่า ใช่แล้วครับ ก็จบ quest แรกกันเท่านี้นะฮะ จบ chapter หนึ่งกันเท่านี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมสั้นๆนะฮะ เอามีอีกหลายด่านนะครับ นี่เป็น chapter สองแล้วนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ และจะเล่าประวัติคนเหล็กให้ฟังกันทุกคลิปเลย โอเค สวัสดีครับ